การฝึกฝนตนให้พร้อมนั้นไม่จำเป็นต้องมานั่งสมาธิ ปฏิบัติธรรมแบบเดินจงกรม สร้างจังหวะอันนั้นเป็นการซ้อม แต่ว่าการฝึกฝนตนของจริงนั้น ฝึกจากสิ่งที่มากระทบในชีวิตประจำวัน ฝึกจากสิ่งที่ไม่ถูกอกถูกใจ สิ่งที่ไม่เป็นไปตามความคาดหวัง สิ่งที่ไม่ถูกใจ แม้กระทั่งสิ่งที่ไม่ถูกต้องในความรู้สึกเรา เจอแล้วเราสามารถจะวางใจเป็นปกติได้ ถ้าเราวางใจให้เป็นปกติเมื่อมีสิ่งกระทบ เราก็จะมีความพร้อมมากขึ้นในการที่จะรับมือกับความทุกข์ที่เกิดขึ้นภายในวันข้างหน้าอีก แต่ถ้าชีวิตของเรามันไม่เจออะไรมากระทบเลย มันเจอแต่ความสงบราบเรียบ ทุกอย่างเลิศเลอ perfect ทำให้ใจเราสงบได้ แบบนี้ต้องถือว่ามีความเสี่ยง เพราะว่าไม่มีประสบการณ์ในการที่จะรับมือกับสิ่งกระทบเลย เมื่อเราไม่มีประสบการณ์ในการรับมือกับสิ่งกระทบ ไม่รู้จักเอาสิ่งนี้มาฝึกมาสร้างปัญญา ถึงเวลาเจอความแก่ ความเจ็บ ความป่วย ความพลัดพรากสูญเสีย ความตายเสียสูญ ความสงบที่มีที่ได้มาในระหว่างการอยู่ในสถานที่อำนวยความสะดวกเป็นสัปปายะ หรือความ perfect สมบูรณ์ทั้งหมด มันไม่พอที่จะทำให้เรามารับมือกับสิ่งเหล่านี้ได้ อันเป็นความทุกข์ที่เราไม่เคยเจอมันเลย ต้องอาศัยฝึกฝนจากสิ่งที่กระทบ แล้วเรียนรู้จากมัน ฝึกจิตให้มีสติปัญญา ธรรมเหล่านี้ที่จะทำให้เราพอจะมีเครื่องไม้เครื่องมือ หรือมีอุปกรณ์ในการรับมือกับความทุกข์หนักๆที่จะเกิดขึ้นกับเราในวันข้างหน้าได้ ซึ่งทุกคนต้องเจอแน่นอน เพราะฉะนั้นให้เราถือว่าโชคดีแล้วที่ในเวลาวันนี้มันไม่ได้เป็นไป เพื่ออะไรเลย มันมีความทุกข์ปะปนมาบ้าง ก็ถือว่าเราได้ข้อสอบฝึกซ้อม เพราะไม่เช่นนั้นเราจะไม่สามารถฝึกตนเพื่อพร้อมรบกับศึกใหญ่ๆในวันข้างหน้าได้เลย
สาธุ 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 ขอบคุณที่ติดตามคลิปนะคะ ฝากเป็นกำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเพิ่มพูนกำลังเผยแผ่ธรรมบารมีของเสด็จพ่อองค์เพชรภัทรกันนะคะ ขอให้ผู้ที่แชร์คลิปออกไป กดไลค์ กดติดตาม เจริญงอกงาม เพิ่มพูนสุขทวี ทั้งทางโลกและทางธรรมนะคะ